Misplaced modifiers วางส่วนขยายผิด ความหมายผิดเพี้ยน ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนค่ะว่า modifiers คืออะไร modifiers คือส่วนขยาย ซึ่งจะเอามาใช้ในการขยายคำต่างๆ ในประโยคนั้นๆ ที่เราจะเขียน เราต้องวางส่วนขยายไว้ใกล้ตัวที่มันขยายที่สุด เพื่อป้องกันการสับสนค่ะ The hikers saw a cast of hawks swooping and diving with binoculars เห็นตัวที่ KruJeab ขีดเส้นใต้ไหมคะคำว่า with binoculars ตรงนี้ที่แปลว่ากล้องส่องทางไกล อ่านแล้วสับสนไหมว่าตกลงใครกันแน่ที่มี binoculars ระหว่างคำว่า hiker หรือคำว่า hawks เห็นไหมคะ ว่าความหมายมันเพี้ยนมาก ๆ เลย เพราะจริง ๆ แล้วคนที่จะมี binoculars หรือกล้องส่องทางไกลเนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่เป็น hiker ก็คือนักปีนเขา จะให้ถูกต้องต้องใช้ประโยคนี้ค่ะ with binoculars แล้วก็ comma the hikers saw a cast of hawks swooping and diving ค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการวาง misplaced modifiers ที่วางผิดที่ความหมายก็ผิดเพี้ยน คำนี้จะเป็นคำที่ใช้กันบ่อยนะคะ คือคำว่า nearly หลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วว่า nearly แปลว่าเกือบ ๆ เนาะ ซึ่งมันจะสามารถขยายได้หลายแบบมาก ๆ ลองมาเปรียบเทียบ 2 ประโยคนี้กันค่ะ I nearly made 1,000 baht today กับอีกหนึ่งประโยค I made nearly 1,000 baht today ความแตกต่างคือ nearly คำแรกวางอยู่หน้าอะไรคะ อยู่หน้า made ที่แปลว่าทำใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความหมายว่า เอ้ย ฉันเกือบเกือบจะหาเงินได้ 1,000 บาท แต่ถ้าเราเอา nearly วางหน้า 1,000 บาท จะกลายเป็นว่า nearly ขยายคำว่า 1,000 ก็จะมีความหมายว่าฉันเนี่ยทำเงินได้เกือบเกือบจะ 1,000 บาทนะวันนี้ เห็นไหมคะ ในตำแหน่งที่เปลี่ยน ความหมายก็จะเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ จะติว IELTS ต้องติวกับ KruJeab ค่ะ
Open Durian.